อะไรนะล้านหนึ่ง นี่มึงเอาเงินไปปั่นสล็อตจนหมดตัวแล้วใช่ไหม
อืม
ก็สมควรแล้วนี่สมน้ำหน้ามึงไม่ให้มึงยืมหรอก
บริษัทมึงออกจะใหญ่โตอ่ะมึงจะไม่มีได้ไงวะ
แล้วไง ถึงกูจะมีกูก็ไม่ให้มึงยืมหรอก มึงดูสภาพมึงตอนนี้ดิ บ้านมึงอยู่ไหนบ้านมึงติดแบงค์รถมึงก็โดนยึด เมียมึงก็หนีไปมีผัวใหม่มึงยังมีหน้ามายืมเงินกูอีกเนาะแล้วตั้งล้านหนึ่งเนี่ยมึงคิดจะปล้นกูเลยหรือไง
เฮ้ยแอร์ นี่มึงลืมไปแล้วเหรอ ตอนที่มึงไม่มีเนี่ยไม่ใช่กูเหรอที่เป็นคนยื่นมือมาช่วยมึงอ่ะ
ก๊อฟ เลิกงานแล้วเหรอ
นี่แล้วมาหากูมีเรื่องอะไรปะเนี่ย
กูมีเรื่องจะมาปรึกษามึงหน่อยวะ คือ มึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูทำงานบริษัทมาสองปีแล้วอะแต่กูไม่มีเงินเก็บเลยว่ะกูคิดว่าต่อให้กูทำงานแทบตายอะ กูก็ไม่มีวันรวยอยู่ดีอะ ตอนเนี้ย กูฝันอยากจะเปิดร้านกาแฟแบบเป็นแนวคาเฟ่เล็กๆอะ แต่กูยังขาดเงินทุนก้อนหนึ่งว่ะก็เลย อยากจะมายืมเงินมึงสักก้อนหนึ่งอะ
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าแสนอะ
ฮะ ห้าแสน เออมึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูโอนให้แล้วกันนะ
ขอบคุณมากนะเว้ย
เออ ไปเจอกัน ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้วะมีน้ำใจกับกูหน่อยดิ
น้ำใจอ่ะ กูมีนะก๊อฟแต่กูไม่มีให้คนอย่างมึง เพราะถ้ากูให้มึงไปเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่กูเอาเงินในกระเป๋าอะไปเผาทิ้งเล่น และตอนนั้นที่กูไปหามึงเนี่ย เพราะกูเห็นว่ามึงรวยอยู่ กูพึ่งพามึงได้ แต่ตอนเนี้ย มึงมันจนมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แอร์ กูขอร้องแล้วนะช่วยกูหน่อยเถอะสักห้าแสนก็ยังดีอะนะ
เอางี้ละกัน กูให้ไม่ต้องยืม มึงเอาเงินเนี่ย ไปหาซื้ออะไรแดกก็ได้ ประทังชีวิตมึงไปก่อน กลัวมึงจะอดตายข้างถนนซะก่อน
นี่แอร์ มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย อนาคตไม่แน่นอนหรอก มึงอย่าล้มก่อนกันแล้วกันกูจะซ้ำให้จมดินเลย
เออขอบใจนะเว้ยเงินใช้ประหยัดหน่อยนะลุงยังอยู่อีกยาว
ฮัลโหลครับพี่เต๋อ พอดีผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ พี่เต๋อมาเจอผมหน่อยได้ไหม
นัดพี่มามีอะไรเปล่า
พี่เต๋อ ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ
อืม
ตอนนี้บริษัทผมก็เจ๊งครอบครัวผมก็แตกแยก เงินเก็บที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย ผมก็เอาไปปั่นสล็อตจนหมดนะครับตอนนี้ ผมไม่เหลืออะไรเลยอะพี่แต่ผมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมอยากกลับมาสู้อีกครั้งอะพี่ ผมเลยอยากรบกวนยืมเงินพี่เต๋อครับ
แล้วเองต้องการเท่าไหร่
ล้านหนึ่งอะพี่
ตั้งล้านหนึ่งเลยเหรอก๊อฟ เออได้ เดี๋ยวพี่หาวิธีให้แล้วกัน แต่เองต้องสัญญานะเว้ยว่าเองต้องเลิกการพนันให้ได้นะ
ครับพี่ผมสัญญา ขอบคุณนะพี่เต๋อ
เออ
ผมขอตัวก่อนนะครับ มาห้องด้านในเลยพี่เต๋อครับ
เอาก๊อฟ
เอาพี่เต๋อเชิญทางนี้ครับ
เออก๊อฟมานานยัง
มาสักพักอะพี่เป็นไงบ้างรถติดไหมครับ
โอ้ยรถมันก็ติดอย่างนี้ทุกวันแหละเออแล้วน้าพี่มามีอะไรป่ะเนี่ย
พี่กินก่อนดีกว่าครับมาผมสั่งไว้เพียบเลยทานก่อนเลยครับ
กินนะไส้กรอก
เอาเลยครับพี่เต๋อ เออพี่เต๋อที่ผมนัดพี่มาวันเนี้ย ผมอยากจะนัดมาขอบคุณน่ะที่ตอนนั้นผมลำบากก็มีแต่พี่เต๋อนี่แหละที่เป็นคนช่วยเหลือผม เงินหนึ่งล้านบาทที่ผมยืมไปเนี่ยผมโอนให้พี่เต๋อแล้วนะ ส่วนเงินเนี่ย ถือเป็นค่าน้ำใจนะครับรับไว้นะพี่เต๋อ
เงินเนี้ยที่รับไว้ไม่ได้หรอก พี่ก็ว่าอยู่ดีๆก็ชวนพี่มากินข้าวมันคงไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียวละสิ เงินนี้นะก็ไม่ต้องคืนพี่เพราะว่ามันไม่ใช่เงินของพี่เจ้าของเงินอ่ะกำลังเดินทางมาอยู่เดี๋ยวถ้ามาถึงแล้วเนี่ยก็เป็นคนคืนให้เขาเองดีกว่า
เออ
นั่นไงพูดถึงก็มาพอดีเลย มามาแอลมานั่งมานั่ง นั่งนั่งนั่ง
ไม่เจอกันนานเลยนะมึง สบายดีเปล่า เดี๋ยวนี้นี่ดูดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ
หมายความว่ายังไงพี่เต๋อ
ก็เงินนั้นอ่ะไอเป็นคนฝากให้พี่แล้วไอ้ก๊อฟเอง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่เต๋อ
ว่าไงแอร์
พอดีเมื่อกี้ก๊อฟมันมายืมเงินหนูที่บริษัทอะแต่หนูไม่ได้ให้มันยืมไปหรอก หนูกลัวมันเอาเงินไปเล่นการพนันหมดตัว แต่หนูคิดว่ามันน่าจะโทรยืมพี่เต๋อแน่ๆเลย เอางี้ไหมคะเอ่อถ้าก๊อฟโทรยืมตังค์กับพี่เต๋ออะ พี่เต๋อให้ก๊อฟยืมไปก่อนนะ ค่ะเงินที่ให้ยืมไปอะเดี๋ยวหนูจะโอนให้พี่เต๋อ
โอเคโอเคได้ได้ไม่มีปัญหา
ก๊อฟมันไม่น่าจะเอาเงินเนี้ยไปเล่นการพนันหรอกมันน่าจะเกรงใจพี่เต๋ออยู่อะ ตามนี้นะคะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เมื่อก่อนเนี้ย เวลาที่กูลำบากอ่ะกูก็ได้มึงนี่แหละคอยช่วยเหลือกูมาตลอดเลย ในวันที่มึงตกทุกข์ได้ยากเนี่ย มึงจะให้กูนั่งดูเฉยๆได้ไงวะ วันนั้นที่กูทั้งด่ามึงทั้งดูถูกมึงไปแรงๆอ่ะกูขอโทษนะเว้ย แต่ถ้ากูไม่ทำแบบนั้นอ่ะ มึงก็จะเอาเงินไปใช้เล่นการพนัน ใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายชิวๆอย่างที่มึงเคยเป็นอ่ะ กูก็เลยเลือกที่จะไม่ให้มึงยืมเงินไง กูอยากให้มึงกระตือรือร้น ทำชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นเหมือนที่มึงเป็นอยู่ทุกวันนี้ไง กูมีมึงเป็นเพื่อนที่ดีคนเดียวนะเว้ย อย่าว่าแต่เงินล้านหนึ่งเลย สิบล้านกูก็ให้มึงได้เว้ย
ขอบใจมึงมากนะเว้ย
ไม่เป็นไร